พายฝรั่ง แฟนกินจวนหมดเหลือสามแผ่นเพื่อนๆ
Går använder här.
แกเตรียมอาหารไว้ตอนเที่ยงให้
Går använder här till.
อ๋อโอเคเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวละ แกเตรียมอาหารไว้ <laughs> ตอนเที่ยงให้ป้า Tack så mycket, darling. Love you. อาหารเช้าของป้าค่ะ ไอ้ต้นขึ้นช่ายป้าตัดเอาหัวมัน เอาหัวมันมาแช่น้ำไว้ตรงนี้นะ นี่ก็เหมือนกัน ต้นหอมก็เหมือนกันค่ะ ทำเป็นประดับอาหารก็ได้ อย่างละหน่อย ป้ากินข้าวโอ๊ตเพื่อนๆวันนี้นะ ใส่นมเข้าไปเพื่อนๆ นี่ป้าไม่รู้นะว่าเขาทำอะไรกิน ป้าซื้อมานี่กล้วยลูกใหญ่ใหญ่ <laughs> ประเทศอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวจะถามเพื่อนดู <coughs> จะพาไปดูแดดเพื่อนๆ <coughs> พ่อใหญ่เขาทำทางไว้แล้ว ทางไปขี่สกูตเตอร์ เดี๋ยวป้ากินข้าวก่อน เดี๋ยวไม่ทันแดด ตอนเช้าเดี๋ยวจะไปขี่สกูตเตอร์วันนี้ อาหารเช้าของป้า บำรุงสมอง เดี๋ยวป้าจะพาไปดูอากาศเดือน 4นะคะเพื่อนๆ <laughs> อากาศเดือน 4ประเทศป้า เห็นแดด2 วัน หิมะตก เหมือนฝนรินน่ะเพื่อนๆ ละอองของมันนะ <laughs> 2 วันนี้ก็เย็นเย็นอากาศเย็นมาก อาหารบำรุงสมองค่ะเพื่อนๆ เพื่อมันจะ ผ่อนความจำเสื่อมได้สักหน่อย <laughs> อากาศดีดีเพื่อนๆดีใจ ฟังเสียงป้านั้นดีใจ <laughs> อากาศดีดี อะโวคาโด คุณหมอบอกให้ป้ากินเศษ1/4ค่ะเพื่อนๆ กินมากไม่ได้วิตามินเยอะเดี๋ยวมันจะไปเป็นไขมันเกาะ หัวใจ อากาศแจ่มใสเพื่อนๆ <laughs> วันทำงาน เห็นแดดแล้วค่ะจะเอาหน้าไปโดนแดดก่อน จะเอาหน้าไปโดนแดดก่อนเพื่อนๆ จะเอาหน้าไปโดนแดดก่อนค่ะ